ปิดฉากด้วยความสำเร็จและการตอบรับอย่างท่วมท้นนะครับสำหรับงานมหกรรมการเงินกรุงเทพครั้งที่ สิบสาม หรือว่า Money Expo สองพันสิบสาม ครับซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิดสีสันแห่งเงินตรา หรือว่า Money Carnival ครับซึ่งหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับทำให้คณะผู้จัดงานเองขยายพื้นที่จัดงานเป็น สี่หมื่นห้าพัน ตารางเมตรครับ ถึงขณะที่ธนาคารกสิกรไทยต้องเตรียมแผนที่อัจฉริยะเอาไว้เพื่อบริการบ่งบอกสถานที่การให้บริการครับ โซนตลาดเงินยังคงเป็นโซนที่ได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่องนะครับจากเงินฝากที่อัตราดอกเบี้ยสูงๆนะครับแล้วก็สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยพิเศษไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สินเชื่อบัตรเครดิตแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลที่มีโปรโมชั่นพิเศษครับ และหุ้นไทยที่คึกคักในปีนี้นะครับเป็นแรงหนุนทำให้โซนตลาดทุนคึกคักไปด้วยนักลงทุนทั้งหน้าใหม่และก็หน้าเก่าครับที่มาร่วมฟังงานสัมมนาเพื่อปรับกลยุทธ์การลงทุนเพิ่มผลตอบแทนให้สูงขึ้นครับกับโบรกเกอร์ชั้นนำของประเทศไทยครับ เพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ทางด้านการเงินนะครับสำหรับงาน Money Expo ก็มีโซนสำหรับปัจจัย สี่ ก็คือที่อยู่อาศัยนะครับคือโซนอสังหาริมทรัพย์ให้ด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยที่ ห้า ก็คือรถยนต์ครับสำหรับโซนเช่าซื้อรถยนต์ก็มีรถหรูหรามาอวดมากมายทีเดียวครับ สีสันแห่งเงินตราก็จะเติมเต็มทุกความสุขนะครับเพราะว่างานมหกรรมการเงินทุกครั้งก็จะเติมเต็มทุกความฝันทางการเงินด้วยเช่นกันนะครับแล้วครั้งหน้าพลาดไม่ได้นะครับสำหรับชาวโคราชเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสีสันแห่งเงินตราที่จะปรากฏขึ้นที่นั่นอย่างแน่นอนครับ
อยากเป็นอะไรอยากให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นเมียมัมจกมก
เพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทนเหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า มันจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
ว่าฉันรักเธอโดยที่ไม่
ฉันไม่ทนฉันไม่ทนฉันไม่ทน
นอนหลับฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอลองพักหลับเลย ไปกับฉัน
อยากจีบจีบได้แฟนไม่ห่วงขอแค่ใจ